สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันระลึกถึงนักบุญหลุยส์กอนซากานักบวชนะครับก็เรามาดูประวัติและก็แบบอย่างของท่านเล็กน้อยนะครับก็เป็นสิ่งที่ท่านมีชีวิตอยู่ในระหว่างปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เก้าสิบเอ็ด นะครับอายุท่านก็ไม่มากนะครับนักบุญหลุยส์เป็นบุตรหัวปีของท่านมาควิสแห่งเมืองมันโดวา ในประเทศสเปน ท่านอยู่ในปราสาทแห่งตระกูลกอนซากา ขณะยังเป็นเด็กได้ติดตามบิดาไปกับกองทัพ จึงได้ใช้คำหยาบคายตามที่ได้ยินจากทหาร มารดาของท่านตักเตือนและสอนท่านว่า การกล่าวคำหยาบแม้แต่เล็กน้อยย่อมเป็นที่ขัดเคืองพระทัย ของพระผู้เป็นเจ้าเสมอ หลุยจดจำและพยายามแก้ไขข้อบกพร่อง ท่านเป็นคนศรัทธาและชอบสวดภาวนาหลุยได้สละสิทธิ์เป็นมาควิสตามบิดา และกองมรดกในตระกูลของตน สมัครเข้าบวชในคณะสงฆ์เยสุอิตและเข้านวกสถานเยสุอิตที่กรุงโรมเมื่ออายุ สิบแปด ปี ท่านถ่อมตัวทำงานทุกอย่างได้ช่วยเหลือรักษาคนเจ็บป่วยสอนคำสอนให้ชาวชนบท จากความเสียสละรับใช้ดูแลคนเจ็บป่วยและความรักต่อพระเป็นเจ้า ท่านก็ติดโรคระบาดจากคนป่วยหลุยสิ้นใจขณะจ้องรำพึงถึงมหาทรมานที่ไม้กางเขนที่ท่านกอดไว้และทั้งที่ยังไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์เพราะอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีครับท่านก็เป็นเป็นเณรอยู่พูดง่ายๆนะครับเป็นเณรแล้วก็การตัดสินใจมาเป็นเณรนั้นก็เพราะว่ามารดาของท่านได้สอนได้บอกให้ท่านมีชีวิตที่ดีดำเนินชีวิตด้วยความสุภาพถ่อมตนความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้า และท่านนักบุญหลุยก็มีความเชื่อกับมารดา ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจตัดสินใจขณะที่อายุก็เพียงไม่มาก สิบแปด ปีเท่านั้นก็ตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างซึ่งตำแหน่งของท่านก็เป็นมาควิสคือหมายว่าเป็นทหารมียศถาบรรดาศักดิ์ และก็มีทรัพย์สินเงินทอง ท่านก็สละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เข้าไปบวชในคณะเยสุอิตนะครับแล้วก็เจริญชีวิตอยู่ในคณะเยสุอิตในฐานะเป็นเณรทำหน้าที่ทั้งเรียนทั้งศึกษาแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยคนยากจนสอนคำสอน ให้ชาวชนบทที่ไม่มีความรู้ต่างๆแล้วก็ดูแลคนเจ็บป่วยในที่สุดแล้วท่านก็ติดโรคระบาดซะเองแล้วก็ท่านก็ได้เสียชีวิตลง ขณะที่ยังเป็นเณรอยู่อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ประมาณนักบุญเทเรซาไม้กางเขนก็พอๆกันนะครับแต่ว่าท่านได้เจริญชีวิตไม่ได้อยู่ในอารามแต่ว่าไปบวชแต่ว่าฝึกฝนตนเองอยู่ในคณะเยสุอิตแล้วก็ตายด้วยโรคระบาดชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นก็เป็นแบบอย่างของการตัดสินใจที่จะออกจากความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องผู้ยากไร้ขัดสนต่างๆอย่างอุทิศตนเป็น มิชชันนารีพูดง่ายเป็นผู้ประกาศข่าวดีของพระเจ้าอย่างเต็มที่ช่วยเหลือคนยากจนคนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกับที่มิชชันนารีทั้งหลายก็ทำกันและท่านก็แม้จะยังไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ท่านก็ได้ เป็นนักบุญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่านักบุญเนี่ยจึงไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าต้องอายุเท่าไหร่ต้องแค่นี้แค่นั้นแต่ว่าสำคัญก็คืออยู่ที่พระพรของพระบิดา อยู่ที่การกระทำความเชื่อที่ตนมีและก็ประพฤติปฏิบัติตนตามความเชื่อตามความรัก ที่พระบิดาเจ้าทรงมอบให้และก็นำความรักของพระบิดาเจ้านั้นไปยังผู้อื่นโดยไม่คิดถึงชีวิตของตนเอง แล้วถ้าเราพิจารณาดีนักบุญหลุยส์กอนซาคาได้อุทิศชีวิตของตนเอง จนหมดสิ้นจนหมดสิ้นนะครับเพื่อผู้อื่นจริงๆนะได้เจริญชีวิตดูแลคนเจ็บป่วยคนยากคนจนและก็ไม่โดยไม่คิดถึงตนเองว่าตนเองจะเป็นอันตรายใดๆนะครับอันนี้คือชีวิตของผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือที่เราเรียกว่านักบุญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องของเรามีแบบอย่างอย่างนี้นะนะครับเราซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เป็นเยาวชนเป็นคนที่เกิดมาในสมัยที่เจริญแล้วแล้วก็มีความเจริญมากมายเนี่ยนะครับเราก็ยังทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้นะเราก็ต้องมีจิตใจอย่างนี้ที่จะรักผู้อื่นรักเพื่อนพี่น้อง และดูแลพร้อมที่จะอุทิศชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่นให้ได้เหมือนกับที่ท่านนักบุญหลุยส์กอนซากาได้ทำนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด